สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่อง คอนเทนเนอร์โชว์เคส นะครับ วันนี้พามาดูตู้คอนเทนเนอร์นะครับขนาด ยี่สิบ ฟุตนะครับวันนี้อันนี้ ตัวโปรโมชั่นนะครับมีห้องน้ำภายในพร้อมบุฉนวนพ่นโฟม พี ยู โฟมนะครับตัวนี้จัดเป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับอันนี้ผมพาดูภายนอกนะก่อนนะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุตนะครับกว้างสองเมตรสี่สิบสี่ ยาวหกเมตรหกเซนสูงสองเมตรหกสิบภายนอกนะครับ นะครับตัวนี้โปรโมชั่นนะครับตามเลยนะครับจะมีหนึ่งประตูนะครับสามหน้าต่างนะครับเป็นบานเลื่อนคู่ของฮอฟเฟนนะครับพร้อมกันศาสตร์นะครับภายนอกนะครับทำสี ที โอ เอ จี หนึ่งหกศูนย์นะครับกริปตันนะครับ ฝาประตูตู้เดิมนะครับแผ่นเพจของตู้อยู่ครบนะครับฝาประตูตู้เปิดได้นะครับ อ่าพัดลมดูดอากาศหกนิ้วนะครับฮาตารินะครับหน้าต่างด้านหลังอีกหนึ่งชุดนะครับตามโปรโมชั่นจะมีหน้าต่างอยู่ทั้งหมด สามชุดนะครับเป็นของฮอฟเฟนนะครับพร้อมมุ้งลวดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของห้องน้ำนะครับอ่าแล้วก็จะมี ระบบท่อนะครับเป็นสุขภัณฑ์รุ่นคอตโต้รุ่นออกผนังนะครับสวิตช์ได้ง่ายนะครับอ่านี่ตอนตู้เดิมนะครับ power plug แบบกันน้ำนะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับ ลงมาที่แท่งกาวนะครับอันนี้แนะนำให้ตอกลงด้วยนะครับแท่งกาวการไฟฟ้านะครับ อ่ามารีวิวตอนเย็นเลยครับตู้ตัวนี้เตรียมส่งที่ลำปางนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูภายในต่อนะครับลูกบิดเยลนะครับหูช้างเรียบร้อยนะครับ ภายในพ่นโฟมนะครับกรุฉนวน นะครับโฟมที่ใช้พ่นเนี่ยเป็น พี ยู โฟมนะครับโฟมเหลืองเหมือนตู้เย็นนะครับกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟนะครับเก็บความเย็นได้นะครับ พามาดูตั้งแต่ทางเข้าก่อนนะครับประตูนะครับกันเรียบร้อยนะครับสีภายในเป็น ที โอ เอ Four Season นะครับทำสีเคลือบเงานะครับโอเคตัวนี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับของ Panasonic ปลั๊กคู่กาว Panasonic นะครับ อ่าปึ๊บอ่าเป็นพัดลมดูดอากาศก่อนนะครับฮาตารินะครับหกนิ้วนะครับพร้อมฝาครอบทั้งด้านในและด้านนอกหลอดไฟ แอล อี ดี ที แปด ยี่สิบ วัตต์นะครับสองหลอดนะครับ อ่าจากนี้เข้ามาที่ตู้ควบคุมนะครับ ของช้างเหมือนเดิมนะครับ หกสิบสาม แล้วก็ circuit ยี่สิบเอ่อ circuit สามสิบสอง ยี่สิบ และสิบหกนะครับ มาตรงนี้มีปลั๊กคู่กลางหนึ่งชุดของ Panasonic นะครับสายไฟยาสกินะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับอันนี้เป็นของห้องน้ำนะครับผมพาดูภายในห้องน้ำนะครับ กระจกเงานะครับ อ่างล้างหน้าคอตโต้นะครับสุขภัณฑ์คอตโต้รุ่นออกผนังนะครับเหมือนคอนโดนะครับท่อน้ำนะครับที่ใส่สบู่ทิชชู่นะครับราวแขวนผ้า แล้วก็ตัว ฝักบัวน้ำนะครับสวิตช์ stop บาลฝักบัวชักล้างนะครับที่ใส่สบู่ไปแล้วนะครับ สวิตช์สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งได้เลยนะครับประตู ยู พี วี ซี นะครับพื้นปูกระเบื้องแกรนิโต้นะครับสามสิบคูณสามสิบนะครับระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกนะครับ การฝาประตูนะครับนี่ฝาชักโครกนะครับติดตั้งที่หน้างานนะครับ ภายในอย่างท่านเห็นนะครับ ผิวจะเรียบนะครับ เนื่องจากว่าเขาพ่นโฟมอัดไปในผิวเหล็กนะครับ เสร็จแล้วเราใช้สมาร์ทบอร์ด หก มิลนะครับ แล้วก็ปิดทับอีกที ซึ่งจะมีโครงสร้างเหล็กรองรับตัวสมาร์ทบอร์ดพวกนี้อยู่ แล้วก็ทำสีนะครับของ ที โอ เอ Four Season นะครับกันเชื้อราให้เรียบร้อยนะครับ โอเค พื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับ แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา สอง มิลของ Mass นะครับ แล้วก็คิ้วบัวยางนะครับกันรอยของ Starflex นะครับ โอเค ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของเรานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า นะครับ หรือที่ ไลน์ at at sign container showcase com นะครับ ขอโทษทีครับ at sign container showcase นะครับ แล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม นะครับ อ่า ตู้ใบนี้นะครับ สีเหลืองสดใสเลยนะครับ เป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศที่อยู่ไปไว้ในไร่ในสวนนะครับ ในพักทั่วไปได้นะครับ โอเค อันนี้จัดส่งที่จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ